ผีปอบมันสิอาศัยเกาะนำรถนำลาคนไปหากิน ไกลส่ำใดมันก็ไปได้ว่าแต่มีคนไปส่ง ถ้าซุมเจ้ามีโอกาสขับรถให้ปอบนั่ง มันก็สิเป็นตาตื่นเต้นดีเด้เนาะ ว่าบ่ บ้านหนองดำนี่เป็นหมู่บ้านตำบล 200-300 หลังคาเรือนพู้นละ แต่ละครอบครัวก็ถือว่าค่อนข้างมีฐานะ ย้อนเป็นบ้านเศรษฐกิจ ไทบ้านเฮ็ดไร่อ้อยกันหลาย แต่ว่าถนนกลับเป็นหลุมเป็นบ่อ ชนิดที่คนขนานนามกันว่า ถนนสายดาวอังคาร บักตันเป็นนักเรียนอยู่ชั้น ม.5 เป็นคนเรียนเก่งเด้ แต่ว่ามันต้องออกมารับผิดชอบทางบ้าน คืออย่างผู้ใหญ่คนหนึ่งนี่ล่ะ ขาดเรียนดูดู จนว่าครูไปนำฮอดเฮือน บัดบ่ได้ไปโรงเรียนมันก็สิมีหน้าที่ในการขับรถสิบล้อ ส่งอ้อยเข้าโรงงาน บ่ซั้นก็ไปลานอ้อย บักตัน ขับช้าๆ นะ หลุมมันแฮ่งหลายอยู่ พ่อใหญ่พจน์นั่งอยู่ข้างๆ บอกบักตัน ที่ขับรถบ่มีเบรกเลยบัดยามสิลงหลุม แต่ว่ามันก็บ่ปากดอก บักตัน กูบอกให้มึงค่อยๆ นะ รถกูสิฮ้างเบิดแล้ว พ่อใหญ่พจน์ฮ้ายให้หลาน ย้อนอ้อยท้ายรถมันก็หนักบ่แฮงแล้ว ห่าเทื่อตกหลุมใหญ่ๆ แล้วปิ้นบึบมานี่สิจัง มันช้าบ่ได้ดอกปู่ บักตันว่า แต่ว่าบ่เหลียวเบิ่งหน้าคนนั่งอยู่ข้างๆ เด้ พู้น หันไปเหลียวเบิ่งบ้านฮ้างสองหลังติดกันพู้น รถพวมสิแล่นไปฮอดอีกบ่ไกลนี่ละ บ้านฮ้างนี่เป็นบ้านปูนชั้นเดียว หลังบ่ใหญ่ปานใดดอก มีหญ้าขึ้นฮกแหน่อยู่จักหน่อย มันบ่มีคนอยู่มาเป็น 10 ปีแล้ว เจ้าของบ้านตายกันเบิด ตายไล่ๆ กันแบบบ่ฮู้สาเหตุเลยเด้ เขาว่าถืกปอบกินว่าซั่น บักตันเห็นอิหยังจักอย่างอยู่เทิงหลังคา บ่กล้าจ้องหลาย ฟ้าวหลบตาหันมาเบิ่งถนน ถึงสิเว้าว่าขับเร็ว มันก็เร็วได้บ่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้อนมันอยู่ในหมู่บ้าน แถมหลุมมีแต่รุ่นมอเตอร์ไซค์ตกแอวหัก บักตันนี่อยากเหยียบคันเร่งเป็นร้อยเลยว่าเถาะ แต่ว่าพอมาฮอดบ้านสองหลังก็ต้องชะลอคือเก่า หลุมบักใหญ่อยู่ต่อหน้า หลบไปทางใดก็บ่ได้ เหงื่ออยู่มือเริ่มสิซัดแล้ว บ่กล้าเหลียวไปเบิ่งบ้านฮ้างอีก ย้อนอีหยังจักอย่างอยู่เทิงหลังคา มันเป็นคน 3-4 คนนี่ละ โตซีดซีด พวมนั่งห้อยขาเทิงหลังคา แล้วก็เลี้ยวมาทางรถ10 ล้อของมัน เบรกบักตันเบรกอะอะ พ่อใหญ่พดเว้าบ่ทันขาดคำ เอ็นคอเลาก็ลั่นกอบ ย้อนบักตันตกหลุมบักแฮง เร่งเครื่องปื้อ เอ้ยบักห่ามึงเอ้ย คอกูดุ้งเบิดแล้ว บ่แม่นช่วงล่างรถกูไปเบิดแล้วติ พ่อใหญ่พดจ่มให้หลาน เอาอ้อยไปส่งลานใหญ่มันสิต้องท่าคิวเด้ เพิ่นก็นอนท่าอยู่ในรถ ส่วนพ่อใหญ่พดก็ลงไปเอาคิว พอนอนไปจักประมาณ5 ทุ่มนี่ละ พ่อใหญ่พดก็ย่างมาบอก ไปละ เอารถไปทางลานคีบเขาสิคีบอ้อยลงแล้ว เพิ่นก็เลื่อนไปละ ได้ยินแต่เสียงคนคีบอ้อยฮ้องว่า เอ้า คนอยู่เทิงหลังคาลงมาเด้อ รถสิคีบไปนำเด้ ว่าซั่น บักตันนี่สั่นเลยละ หึ คนไสเทิงหลังคา คือบ่ได้มีผู้ใดมานำ มันก็โตนรถลงมาเหลียวไปเบิ่ง ก็บ่เห็นผู้ใดเด้ล่ะ นั่นเด้ นั่งขอมออยู่หั่นเด้ เอ้า ไปไสแล้ววะ คนขับรถคีบว่า บักตันนี่เสียวดากเลย หลังจากที่เอาอ้อยเอาหยังลงเบิดแล้วก็เคลียร์น้ำหนัก พอดีคนไทบ้านเดียวกันเพิ่นก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่ละ ขอติดรถกลับบ้านไปนำ 3-4 คน เพิ่นก็พากันนั่งอยู่ข้างหลัง นายตันก็พากันขับออกมา ด้วยความที่บ่อยากกลับไปทางเก่า เพิ่นก็เลยตั้งใจสิเลยไปอีกเส้นหนึ่ง แล่นอ้อมเอานะ แต่ก็ต้องเบรกหัวด่วนเอียด ย้อนพ่อใหญ่พดท้วงขึ้นว่า มึงสิไปไสบักตัน เลี้ยวทำแม่ ซุมอยู่ท้ายจ่มปูดปูด ขับรถจั่งใดของมึงวะ ซื้อมาบ่ใบขับขี่ ขนาดอาศัยรถเขามาเด้นี่ บักตันก็จำใจถอยรถคืน เลี้ยวออกจากถนนใหญ่เข้าถนนสายเก่า ผ่านหมู่บ้านหนองดำ เหลียวเบิ่งนาฬิกาก็พวมสิตี 1แล้ว ขับมาอีกประมาณโลหนึ่งก็เริ่มมีบ้านคนแหน่แล้ว หาลางบ้านก็เปิดไฟหน้าบ้าน หาลางหลังก็มืดตึ๊ดตื้อ เลยศาลากลางบ้านมาแหน่ก็เริ่มมีบ้านคนแน่นเด้บัดนี้ ใกล้สิฮอดบ้านฮ้างสองหลังนั้น ถนนก็เริ่มจะมีหลุมมีบ่อหลายขึ้นกว่าเก่า สายตาเพิ่นก็เห็นคนยืนอยู่หน้าบ้านฮ้าง เป็นผู้ชาย จ้องมาทางรถ10 ล้อ ก็พยายามเฮ็ดเป็นบ่สนใจ ผู้ใดมายืนอยู่หม่องหั้นเดิกๆดื่นๆวะ พ่อใหญ่พดเว้า โอ้ย สิเว้าเฮ็ดหยัง บักตันจ่มในใจ พ่อใหญ่พดเหลียวเบิ่งบ่วางตาเด้ พอรถแล่นเข้ามาใกล้ๆได้ยินแต่ซุมอยู่ข้างหลังตบกระบะดังปึ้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 ง ไปเร็วๆไปเร็วๆ 3-4 คนพากันฮ้อง บักตันก็เอ้าแม่นหยังน้อ ส่องกระจกหลังเหลียวเบิ่งก็บ่เห็นหยังเนาะ ย้อนกระบะมันทึบ เสียงซุมอยู่ท้ายก็ค้อนตีเติ้งเติ้งเติ้งฮ้องวีดวาย เป็นหยังวะพ่อใหญ่พจน์สงสัยหันหน้าหันหลัง พ่อใหญ่พจน์นี่แปลกใจย้อนเหลียวเห็นบักนี่มันยืนอยู่หน้าบ้านว่าหั่นพวมออกย่าง ก้าวออกมาเทิงถนน พอรถแล่นมาฮอดหน้าบ้านฮ้าง ก็เห็นแต่มันแล่นเยาะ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 มาทางรถ เฮ้อ มันคือเฮ็ดจังซั่นวะพ่อใหญ่พจน์คิดแต่ว่าบักตันนี่เห็นก่อนแล้ว มันก็เลยพยายามเร่งเครื่องฝ่าดงหลุมอย่างไวเสียงสิบล้อตกหลุมเคิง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  เทิงเสียงซุ่มอยู่ข้างหลังฮ้อง บักผู้ชายวังหันมันแล่นนำรถ แล้วกระโดดบึ๊บ เกาะประตูฝั่งคนขับ พ่อใหญ่พจน์ฮ้องเสียงหลง ส่วนบักตันบ่ต้องเว้าฮอดเหยียบคันเร่งมิด บักอันนั้นเอาหน้ามาแนบกระจก แลบลิ้นเลีย ลิ้นมันยาว ขนาดรถเสียงดังๆยังได้ยินเสียงลิ้นมันหูดกับกระจก ปรืด มันคือเฮ็ดจั่งซั้นได้วะกูว่ามันบ่แม่นคนแล้วล่ะบักตัน มึงฟ้าวเร็วๆเร่งเครื่องเร็วๆไป พ่อใหญ่พจน์บ่ได้ห่วงหลุมแล้วบัดนี้ เสียงซุ่มอยู่หลังรถก็ดังบ่เซา พอขี่เลยบ้านหนองดำมาได้ไกลเติบ มันก็สิเป็นป่าอ้อยกับทุ่งนา บักเกาะอยู่ข้างรถก็หายไป แต่ว่าซุ่มอยู่ข้างหลังนี่แฮงฮ้องคักกว่าเก่า เสียงคือหยังคนย้านหยังคักๆพอขี่มาฮอดหมู่บ้านเจ้าของก็จอด เห็นแต่ซุ่มอยู่หลังรถแล่นแตกวื้อลงมากองกันอยู่ในบ้านพ่อใหญ่พจน์ แม่นหยังล่ะสูพ่อใหญ่พจน์ถาม ผีหลอกพ่อผีหลอกนายอันหนึ่งตอบเทิงสั่น ตอนที่พวมสิผ่านบ้านฮ้างซุ่มนั่งอยู่เลาะท้ายกระบะได้ยินแต่เสียงตึ๊บ คือหยังอีหยังกระแทกเข้ากับรถเพิ่นเหลียวเบิ่ง เห็นแต่มือคนเกาะอยู่ข้างๆมันมีซี่ช่องว่างอยู่เนาะ ที่แรกก็ว่าแม่นคน แต่ว่านิ้วมันค่อยๆเกาะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอฮอดเทิงขอบกระบะมันก็โผล่หัวออกมาส่องเบิ่งคนอยู่เทิงรถ แล้วก็ก้าวขึ้นมานั่งอยู่เทิงขอบ แล้วหย่อนขาลงมา แบบบ่จับบ่ย้านตกเลยเพิ่นก็พากันฮ้องเสียงหลง หยิบเอาท่อนไม้ที่มันเอาไว้ใส่ต่อขึ้นทางขอบกระบะนั่นเร่งให้รถแล่นเร็วๆ แต่เพิ่นมาฮ้องอีกรอบก็ย้อนมันมีอีกบักอันนึงไต่ขึ้นมานั่งเทิงหัวเก๋งกลายเป็นว่ามีผีสองตัว มันโดดลงรถตอนพวมสิเข้าบ้านนี่ละ ถึงสิพากันย้านปานใด แต่ว่าฤดูอ้อยมันบ่ทันได้เบิดสิต้องขับเส้นนี้เป็นประจำก็หาพระมาห้อยคอนั่นแหล้ว ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆ นายตันกับพ่อใหญ่พจน์ต้องไปงานศพพี่น้องอยู่ทางบ้านหนองดำ พอไปฮอดก็ไปฟังพระสวด เขาก็สิเอาเต็นท์มากาง ได้เก้าอี้พลาสติก อบต. นี่ละมานั่ง เหลียวหน้าเหลียวหลังแล้ว คนคือมาหน่อยแท้ละอาว พ่อใหญ่พจน์ถามพี่น้องอยู่ข้างๆ พ่อใหญ่อันนั้นลาวก็แนมหน้าแนมหลังก่อนสิตอบว่า คนบ่กล้าออกมาจากบ้านตั๊ว เขาว่าผีปอบอาละวาด แม่ใหญ่ลาวก็ตายย้อนผีปอบนี่ละเบิ่งทรง พี่น้องซิม ก่อนสิหันไปฟังพระสวดต่อ หึ ผีปอบจั่งใดล่ะอาว มันมาแต่ทางใด พ่อใหญ่พจน์ซิมต่อ บ่ยอมจบง่ายๆ เด้ลาว อย่าฟ้าว พระไปแล้วกินข้าวค่อยสิเว้าสู่ฟัง ว่าแล้วก็หันไปฟังพระสวดคือเก่า แต่ว่าพ่อใหญ่พจน์นี่คันปาก ลาวเป็นซุมปากไวแหน่จักหน่อย เห็นหยังก็สิท้วง เห็นหยังก็สงสัยไปเบิด แต่ว่าเครื่องเสียงมันก็ดัง ลาวก็เลยกัดแข้วอดใจไว้ พอพระย่างออกเฮือนส่ำนั้นละ ลาวก็พลูดไปถามพ่อใหญ่อันนั้นทันที ว่าจั่งใดก็อาว ปอบแนวใด แม่ใหญ่อันหนึ่งลาวนั่งอยู่ข้างหลังก็ตอบแทน ทีแรกลาวก็ดีๆ อยู่นี่ละ แต่ว่ามื้อหนึ่งพัดบ่กินข้าวกินน้ำ บอกแต่อยากกินก้อยกินก้อย พอลูกไปหาซื้อมาให้ ลาวก็คุยคำบักใหญ่ บ่อิ่ม สิกินอีก ลูกลาวก็ไปหามาใหม่ บ่อิ่มอีก หวาย เขาก็ว่าแม่นแล้วละแนวนี่ ถามลาวว่าแม่นอีแม่บ่ ลาวก็เฮ็ดตาขวางๆ บ่เว้า แล้วก็นั่งหันหลังให้คน เป็นอยู่แบบนี้ละ 3 มื้อแล้วก็ไป หวาย คือบ่พาลาวไปหาหมอล่ะ พ่อใหญ่พจน์สงสัย ไปมาแล้ว หมอละบอกว่าบ่เป็นหยัง ก็ได้พากันเอากลับมาตั๊ว ยามเดิกๆ เห็นแต่ลาวไปคว้าตู้เย็น ได้หมูดิบที่เขาเอาไว้แต่เฮ็ดให้คนงานตัดอ้อยกินนั่น เห็นบักหล้าว่าแป 2 โลพุ้นเด้ ลาวกินเบิดผู้เดียวเลย วาย มันแม่นอีหลีติล่ะป้า ปอบมาแต่ทางใดล่ะ พ่อใหญ่พจน์บ่อยากเชื่อ มึงเห็นบ้านฮ้างสองหลังติดกัน อยู่ติดหนทางที่มานี่บ่ ว้าย นั่นละโตตอนมัน แม่ใหญ่อันนั้นว่า เออ มันเป็นหยังล่ะ พ่อใหญ่พจน์เอะใจ ว่าสิเกี่ยวข้องกับที่เจ้าของเห็นบ่ นั่นละ ตายย้อนผีปอบกินเด้นั่น เขาว่าอีกำบ้านติดกับบ้านฮ้างสองหลังนั่นละเป็นปอบ แม่ใหญ่ลาวเว้าก็เหลียวหน้าเหลียวหลังไปนำ ย้านพ้ออีผีปอบหรือบ่ซั้นลูกหลานมางาน แม่นอีหลีติล่ะป้า แม่นแม่ใหญ่กำที่ลาวขาบ่ดีนั่นบ่เป็นปอบ พ่อใหญ่พจน์ว่า ย้อนบ้านหลังนั้นมันมีแม่ใหญ่อันหนึ่งอายุประมาณ 65 ปีนี่ละ ลาวอยู่กับลูกชายลูกสาว พากันอายุหลายแล้วแต่ว่าบ่แต่งงานแต่งการ แล้วก็บ่ออกจากบ้านจากซองจักเทื่อ บ้านลาวสิอึมครึมแหน่จักหน่อย ปิดฮั้วไว้ตลอด แต่ว่าบ่ทันที่แม่ใหญ่อันนั้นสิได้เว้าหยัง อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงเอกอากมาแต่หลังบ้าน หม่องเขาพากันเฮ็ดครัว ซุมที่ถือถ้วยแนวกินออกมาเสิร์ฟนำโต๊ะอาหารเนี่ยก็พากันชะงัก มีเสียงผู้หญิงกรี๊ด เหลียวเบิ่งหน้ากันแล้ว เห็นซุมแม่ครัวพากันหิ้วปีกนางอันหนึ่งออกมา เอานั่งไว้เทิงเก้าอี้ เป็นหยังละนาง คือตาขวางๆ แม่ใหญ่อันนั้นว่า ผีเข้าแม่ใหญ่ ว้าย คนก็พากันมารุมแล้ว แต่ว่าผู้คิดย้านก็พากันย่างออกไปห่างๆ คือว่าจั่งซั้น มันไปคว้าเนื้อในถัง พอห้ามมันก็ฮ้องกรี๊ดโลด ตาขวางจั่งซี้แหม แม่ครัวว่า ซุมผู้เฒ่าผู้โถก็พากันเข้ามา มีหมอธรรมอยู่นำผู้หนึ่ง เพิ่นก็เลยเบิ่งให้ มึงเป็นผู้ใด มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ กูหิว กูหิว ขอกินซื่อๆบ่ได้ติ ห้วย มันบ่แม่นแนวเด้นี่ มึงเป็นผู้ใด ถามไปนางอันนั้นก็บ่ตอบ เอาแต่นั่งก้มหน้า คนก็พากันมามุงบัดนี้ พากันเดาความนั่นความนี่ จนว่าผ่านไปแปชั่วโมง พ่อใหญ่จ้ำลาวก็เลยเป่าหัวให้มันจั่งออก ฮู้จักอีจวงขายไข่บ้านสงได้บ่ มันขี่รถเร่มาขายอยู่บ้านหนองดำนี่ละ มันบ่ฮู้เนาะว่าแม่ใหญ่อันนั้นเป็นปอบ มื้อหนึ่งนางจวงขี่รถเข้าบ้านนั่นเข้าบ้านนี่มาเรื่อย จนว่ามาฮอดบ้านหนองดำ ไข่เด้อไข่ ไข่น้อยไข่ใหญ่กะไข่ แผงละ 30 หน่วย ออกมาเลือกลื้อซื้อหากันได้ โบกมือดักกวักมือเรียก ไข่เด้อไข่ พอมาฮอดหน้าบ้านแม่ใหญ่กำ ลาวก็ออกมาโบก ขายจั่งใดล่ะไข่น่ะ แม่ใหญ่กำยืนแอวหันๆ ผ้าซิ่นก็บ่เกิ่งกัน เบอร์ 1 120 เบอร์ 2 110 เบอร์ 3 100 เดียว เบอร์ 4 90 แม่ใหญ่ สิเอาเบอร์ใด นางจวงย่างลงมาจากรถ มีกระเป๋าห้อยแอวมาพร้อม เอาเบอร์ 4 จักสองแผงนะ หิ้วเข้าไปส่งในบ้านให้แหน่เด้อนาง เดี๋ยวแม่สิย่างไปหยิบเงินก่อน ว่าแล้วแม่ใหญ่กำก็ย่างแอวเดี้ยงๆเข้าบ้าน บ้านลาวก็สิมีสังกะสีมาแอ้มเป็นฮั้ว เหลียวเข้าไปก็บ่เห็นหยังดอก แต่ว่าประตูฮั้วลาวนี่เปิดอยู่ พื้นที่บ้านมันก็บ่ได้ใหญ่ แฮ่งมีกกไม้แล้วก็ฮั้วทึบแฮงอึมครึม เพิ่นก็ถือถาดไข่เข้าไปละ บ้านลาวเป็นบ้านไม้ยกสูง มันเก่าจนว่าสิเย่คือเจ้าของบ้านหั่นละ ใต้ล่างเฮือนก็ฮกฮก จักเอาหยังมาวางเทินกันอยู่ เห็นลูกชายลาวหัวหยองๆ หนวดเคราก็หลาย นุ่งแต่โส่งขาสั้นเสื้อบ่นุ่ง เบิ่งทรงสีสิอาบน้ำสามมื้อเทื่อนี่ละ ผู้ลูกสาวก็นั่งเฮ็ดหยังอยู่กุกกุกกักกัก อยู่เลาะข้างบันไดเฮือน เห็นกกบักนาวอยู่หลังบ้าน หน่วยมันดกดก ด้วยความอยากได้บักนาวก็เลยถาม ป๊าด บักนาวเจ้าจั่งใดคือดกคักแท้แม่ แม่ใหญ่กำยิ้มภูมิใจ จับแขนนางจวงพาไปเบิ่งต้นบักนาว นางจวงนี่ก็แปลกใจอยู่เด้ บ่ต้องจับก็ได้ แต่ก็บ่ได้เว้าหยัง แม่ใหญ่กำสาธยายเรื่องบักนาวลาวไปละ แต่ว่ามือนี่บ่ยอมปล่อยแขนมันเถาะ นางจวงก็อยากสิดึงแขนคืนแต่ย้านเสียมารยาท เหลียวไปเห็นต้นเตยอยู่ข้างห้องน้ำแอ้มสังกะสีลาว งามคัก เพิ่นแฮ่งพวมอยากปลูกพอดี ก็เลยย่างไป แม่ใหญ่กำก็กำมือบ่ปล่อย ป๊าด ต้นเตยเจ้าขายบ่แม่ ข้อยสิเอาไปปลูก เอาติล่ะ อยากได้ส่ำใดก็เอาไปดึงเอาโลด แม่ใหญ่กำว่า นางจวงก็ได้โอกาสปล่อยมือ เด็ดเอาแหนงเตยซุมมันพวมออกฮากน้อยๆน่ะ ได้มาหอบหนึ่ง แต่ว่ามันผัดมีขี้ดินกระเด็นใส่เสื้อนำแขนนำขา แม่ใหญ่กำขลาดเอามือมาเช็ดให้ ลูบอยู่หั่นแหล้ว ผิวมึงงามเนาะ นิ่มดี ฮอยยิ้มลาวนี่เฮ็ดนางจวงขนลุก ฟ้าวเบี่ยงโตหนี หอบต้นเตยขึ้นรถ เอาเงินค่าไข่แล้วก็จ่ายค่าเตยลาว ฟ้าวขับรถออกมาอย่างไว วนรถไปหาขายไข่อยู่หลายหมู่บ้าน พอค่ำก็กลับ บ่อยย่างเข้าบ้านเท่านั้นล่ะ หมาบักโบ้สามสี่โตพากันเห่าว่าซั่น พอทืบตีนใส่เห็นแต่มันพากันฮ้องเอ็งเอ็งเอ็ง แล่นหูหลุบเข้าไปใต้เตียง มึงไปกินหมามาแต่จวง หมามันคือเห่า ผู้พ่อว่า บ่เด้อล่ะ ข้อยก็กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งธรรมดานี่ล่ะ นางจวงว่า บ่แม่นเขาลักเอาเนื้อมันใส่ติล่ะ <laughs> พ่อใหญ่เว้าหยอกลูก พอยามมื้อเช้านางจวงก็ลุกขึ้นมานึ่งข้าวแต่เช้า เห็นแต่พ่อนั่งหลังงอๆ อยู่เทิงเตียงใต้ล่างเฮือน บ่ปากบ่ติงเว้ย พ่อ เจ้ากินบ่กาแฟ ข้อยสิชงมาให้ นางจวงถาม แต่ว่าบ่มีปฏิกิริยา เพิ่นก็เลยย่างไปส่อง เห็นแต่ลาวเฮ็ดตาเหลียกๆ แลบลิ้นแผลบแผลบ ฮึ พ่อกูเป็นหยังน้อ นางจวงคิด เจ้าบ่สำบายหม่องใดบ่พ่อ เอามือจับคิงเบิ่ง เห็นแต่ลาวเดมือเหี่ยวๆ ลาวนั่นละ มาจับแขนนางจวง แล้วก็เอาแต่เลียปาก สีหน้าดีใจบั่นเถาะ เป็นตาแซ่บว่ะ ผิวมึงคืองามแท้ละนาง เสียงพ่อเว้าคือผู้หญิงผู้เฒ่ามื้อวานเลย คำเว้าเดียวกันกับแม่ใหญ่อันนั้นละเป๊ะ พ่อ เจ้าเฮ็ดหยังนี่ เจ้าแม่นอีพ่อข้อยบ่นี่ คำเว้าคำจาเจ้าคือบ่คือเก่า นางจวงเริ่มสิบ่มั่นใจแล้ว กูหิว กูขอกินมึงนำได้บ่ พ่อใหญ่เหลือกตาเบิ่ง ว้าย คือมาแนวนี้น้อบัดนี้ นางจวงคิด ก็ได้เอิ้นหมอทรงหมอธรรมแล้วมาเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ออก บอกแต่ว่ากูติดรถขายไข่มา ว้าย อีนางจวงแปสิเป็นลม คิดว่าแม่นแม่ใหญ่กำคักๆ ไทบ้านก็แฮ่งซาว่าลาวเป็นปอบ เว้ย บ่ม่ม 3 มื้อ พ่อเพิ่นก็เสร็จบักก้องดอง จากนั้นไทบ้านสงก็เริ่มทยอยตาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซุมผู้เฒ่าผู้โถ หรือซุมป่วยนอนติดเตียง เอิ้นได้ว่าจัดงานศพบ่หวาดบ่ไหว ได้เอาศพไปฝากบ้านอื่นเผา พอมันกินอิ่มแล้วมันก็เซา จากนั้นก็บ่มีคนตายดูๆ อีก แต่ว่าตอนที่มันกินรายสุดท้ายแล้ว มีคนขับรถผ่านไปทางตีนบ้าน มันเป็นป่าอ้อยเนาะ ตะเว็นก็พวมสิตกแล้วละ จู่ๆ ก็มีผู้หญิงเฒ่าๆ ใส่ผ้าซิ่นบ่เกิ่ง ย่างแอวเดี้ยงๆ มาหาดักรถ ถามว่าสิไปทางบ้านหนองดำบ่ ผู้เขาบ่ไปเขาก็ว่าบ่ บัดนี้มันผัดมีรถเก๋งคันหนึ่งขี่มา เห็นแม่ใหญ่อันนี้ละ ลาวก็เลยจอด ถ่าอยู่คราวหนึ่งว่าแม่นลาวสิเปิดประตูเข้ามา ผัดเหลียวไปเบิ่ง เอ้า แม่ใหญ่อันนั้นบ่อยู่แล้ว เห็นจั่งซั้นก็เข้าเกียร์ออกมาโลดแหล้ว คิดย้านอยู่เด้ แม่นหยังน้อ ซั่น แนมหน้าแนมหลังตลอดว่าสิมีคนเกาะรถมานำบ่ พอมาฮอดบ้านหนองดำเพิ่นก็เลยสิแวะซื้อตำบักหุ่งไก่ย่างปลาเผา ก็เลยจอดรถไว้หน้าบ้านฮ้างสองหลังนั่นละ เพิ่นก็ดับเครื่อง แล่นขวามทางไป ร้านปิ้งไก่ตำบักหุ่งมันอยู่ฝั่งตรงข้าม คือบ่เอามาไว้ทางนี้ เจ้าของร้านถาม บ่เป็นหยังดอกค่ะ ทางนั้นก็สะดวกดีอยู่ เพิ่นว่า แนมไปเบิ่งทางรถเจ้าของ กระจกรถลาวบ่ทึบปานใดเด้ เพิ่นเหลียวเห็นคือยังมีคนอยู่ในรถสองสามคนนี่ละ ตกใจแล้ว ว่าแม่นลืมล็อกรถมีคนเข้าไปนั่ง ก็เลยลองกดรีโมทล็อก มันผัดดังตืดคือยังมันล็อกอยู่แล้ว บ่คักใจก็เลยแล่นขวามทางไปเบิ่ง อิหยังวะ สงสัยตาฝาด เพิ่นก็เลยแล่นขวามทางมาทางร้านตำบักหุ่ง พอได้แนวกินครบก็อวยกลับคืนมา เห็นคนนั่งในรถอีกแล้ว มั่นใจแล้วว่าบัดนี้บ่ตาฝาด เลยหันไปถามแม่ค้า แม่ค้า เจ้าเบิ่งรถข่อยดู เจ้าเห็นหยังในรถบ่ ผู้เจ้าของบ่กล้าเว้าว่าเจ้าของเห็นคนในรถ หาเทื่อมันบ่มี บ่เด้ล่ะ บ่เห็นอิหยัง แม่ค้าก็หันไปตำบักหุ่งให้ลูกค้าผู้ใหม่ นางอันนี้ก็ย่างกลับมารถ เห็นเงาคนนั่งอยู่เต็ม ตัดสินใจเปิดประตู ส่องเข้าไปเบิ่ง บ่มีคน อิหยังวะ เพิ่นก็แนมหาแนวที่มันเฮ็ดให้เกิดแสงสะท้อน ก็บ่เห็นหยังผิดสังเกต พอสตาร์ทรถมันก็ดังแต๊ดแต๊ด บ่ติด เอ้า เป็นหยังน้อบาดนี้ รถก็คือยังใหม่ๆ อยู่ คุ้มสตาร์ทแต่ว่าก็บ่เป็นผล คราวหนึ่งเห็นแต่แม่ใหญ่บ้านข้างๆ กันย่างออกมา ใส่ผ้าซิ่นบ่เกิ่งกันดอก ย่างแอวเดี้ยงๆ เอ้า ลักษณะคล้ายๆ กับแม่ใหญ่อันนั้นละ คนหยังคือสิคือกันแท้วะ เพิ่นคิด เป็นหยังล่ะนาง แม่ใหญ่อันนั้นก้มลงมาถามทางฝั่งคนซ้อน เพิ่นก็ลดกระจกลง มันบ่ติดแม่ยาย บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมสิโทรหาคนมาซอย เดี๋ยวให้บักหำมาเบิ่งให้ก็ได้ แม่ใหญ่อันนั้นว่า นางนั่นก็คิดดีใจ เห็นตาคราวหนึ่งผู้ชายท่าทางน้ำบ่อาบย่างออกมา ลูบๆคลำๆรถอยู่คราวหนึ่งก็ติด เท่าที่เห็นน่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้ บ่ได้จับได้กดอะไรอิหยัง มีตั้งแต่เอามือจับนั่นจับนี่ซื่อๆ เป็นช่างบ่น้อเพิ่นคิด ไหนลองสตาร์ทเบิ่งดู แม่ใหญ่แอวเดียงว่า นางนั่นก็ลองเบิ่ง หึม เอ้า ติดว่ะ พากันเล่นมนต์หยังน้อ รถคือติดว่าซั่น ก็ถามว่าสิเอาค่าซ่อมจั่งใด บ่เอาดอก ไปโลด แต่ว่าถ้ามื้อใดคนบ้านนี่อยากอาศัยรถไปนำก็รับแหน่เด้อ แม่ใหญ่แอวเดียงเว้าแปลกๆ แต่ว่านางอันนั้นก็รับปากเออๆ ออๆ ไป แล้วก็ขับออกไป แต่ว่าความรู้สึกมันก็ยังมีคนนั่งซ้อนหลังมานำตลอด เพิ่นก็ส่องกระจกเบิ่งก็บ่เห็นหยังผิดปกติดอก ก็แล่นไปจนว่าไปฮอดบ้านหมู่ พากันเอาตำบักหุ่งลงไปกิน แล้วแล้วก็กลับบ้าน บ่ทันม่มคืนเห็นแต่หมู่โทรมา แม่ยายเฒ่าเพิ่นตายแล้วว่าซั่น จากนั้นก็เริ่มมีคนในหมู่บ้านทยอยตายเรื่อยๆ พอได้ยินจั่งซั้น พ่อใหญ่พดกับนายตันนี่ก็พากันคิดย้าน ขับรถออกมาจากงานศพแล้ว มันก็แฮ่งสิผ่านบ้านฮ้างสองหลังเนาะเนาะ แม่ใหญ่แอวเดียงๆ ก็อยู่ติดกัน แฮ่งพากันย้านคัก ย้อนเพิ่นเอามอเตอร์ไซค์มา มันก็แฮ่งฮ้างๆ ท่อก็ดัง หลบหลุมนี่บึ้ย ต้องมีความชำนาญเติบ ระหว่างทางก็บ่มีผู้ใดกล้าเว้าหยัง บักตันเป็นคนขับ พ่อใหญ่พดซ้อนอยู่ข้างหลัง พอมาฮอดบ้านฮ้าง พ่อใหญ่พดก็หยับมาติดดากบักตัน แงกหน้าแงกหลัง เห็นแต่หมาบ้านแม่ใหญ่แอวเดียง แล่นพรวดพราดออกมาไล่รถ หุ่งหุ่งหุ่ง พ่อใหญ่พดขลาดซาวแอวหลาน แง่แอดแปดยกขาย้านหมาสวบ เว้อ ห่ามึงเอ้ย บักหมาผีปอบเนี่ย เว้าได้ส่ำนั่นละ ตาลาวไปสะดุดเข้ากับอิหยังบางอย่าง อยู่เทิงหลังคาบ้านฮ้างสองหลัง เทิงผู้หญิงผู้ชายนั่งหย่อนขาเรียงลายซ้าย พวมเหลียวมาเบิ่งลาว ห่าลางโตกำลังตีงคิง คือยังสิโดดลงมานี่ละ ว้าย พ่อใหญ่พดแหกปากทันที บิดบักตัน บิด บิด